สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Eternal กันดีกว่าครับ เรียกได้ว่าตัวอย่างแรกเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วถูกไหมแล้วเราก็ได้ทำเจาะตัวอย่างกันไปแล้ว จริงๆ คลิปนี้เนี่ยมันควรจะเป็น Easter egg ถูกปะแต่ผมเชื่อเลยว่าคงมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยเหมือนผมอย่างแน่นอนครับ บางคนอาจจะเจอมาจุดหนึ่ง2จุด 3 จุดหรือ 4 จุดนะครับผมมันคือสิ่งที่ซ่อนมาในตัวอย่างนั่นเองจริงๆ มันก็คือหนึ่งใน Easter egg นั่นแหละ แต่แค่ Easter egg อันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเชื่อมโยงกันเองใน Easter egg อะแล้วมันก็เหมือนถูกจงใจมาให้เรานั่งนึกกันเองนะครับว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหม เพราะว่า Easter egg นี้นะครับผมมีสิ่งที่กล่าวถึงหรือ mention หรือโชว์ความเป็น Captain America เนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ก็ไม่เข้าใจว่า Eternal มันเกี่ยวอะไรกับ Captain America วะ แถมถ้าดูกันตามไทม์ไลน์เนี่ย Eternal เนี่ยมาก่อน Captain America โคตรนานนะ คือเรียกได้ว่ากัปตันแม่งยังเป็นจุลินทรีย์ยังเป็นอะมีบาหรือไม่ยังแบบโอ้โห เป็นสสารมวลใดในจักรวาลอยู่ก็ไม่รู้เลยอ่ะในตอนที่ Eternal มาถึงโลกกันถูกปะแม่งมาตั้งแต่มนุษย์ยุคหินนะครับผมแล้วมันทำไมถึงมีอะไรเกี่ยวกับ Captain America เยอะจัง มาดูดีกว่าว่ามีอะไรเกี่ยวกับ Captain America บ้างนะครับผมมีทั้งหมดนะที่เราเจอมาในตอนนี้มี 4 จุดนะครับผม 3 จุดคือโล่และอีก 1 จุดนะครับผมคือการพูดถึงชื่อ ซึ่งการพูดถึงชื่อเนี่ยก็มีนัยสำคัญกว่าที่ทุกคนคิดนะ แต่เดี๋ยวไว้ค่อยพูดกันมาดูที่โล่กันอย่างดีกว่าโล่นั้นปรากฏออกมาในฉากไหนบ้างครับ ฉากแรกนะครับผมใน private jet ของ Kingo นะครับผมก็จะมีโล่ของกัปตันแบบคลาสสิกเนี่ยแปะอยู่นั่นเองครับซึ่งแน่นอนอันเนี้ยมันเป็นโล่แบบยุคคลาสสิกมากๆเลยก็คือตั้งแต่กัปตันภาคแรกถูกไหมยุคสงครามโลกครั้งที่2นะครับก่อนที่โล่นั้นจะเป็นโล่วงกลมซะอีกเป็นโล่แบบโล่ธรรมดาเลยอันนี้ ซึ่งมันก็มีตั้งโชว์อยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับผมแต่ผมคาดว่าในพิพิธภัณฑ์เนี่ยอาจจะเป็นของปลอมก็ได้ครับในเวอร์ชันของคิงโก้เนี่ยอาจจะเป็นของจริงนะเพราะว่าจากที่เราดูมาในตัวอย่างอ่ะ Eternal เนี่ยมีชีวิตมายืนยาวมากๆ และเขาเองเนี่ยก็มีของสะสมกันมากมายนะครับที่เป็นของสะสมของสำคัญอะไรต่างๆ จากประวัติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าโล่เนี้ยน่าจะเป็นโล่ของจริงนะครับผมเป็นโล่เวอร์ชันยุคคลาสสิกเลยที่เอามาสะสมเอาไว้ ด้วยสาเหตุทำไมถึงต้องเอามาเก็บไว้ ผมคิดว่าง่ายนิดเดียวครับ เพราะว่าคิงโก้เนี่ยเป็นแฟนคลับของ Captain America หรือไม่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการสร้าง Captain America ขึ้นไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมเองก็ตาม ต่อจากนั้นนะครับผมไปดูจุดที่ 2 กันดีกว่าครับ ก็ยังอยู่กับตัวของคิงโก้เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าในตอนที่คิงโก้เนี่ยอยู่ในฉากเต้นแบบอารมณ์แบบเต้นดาราอินเดียบอลิวูดอะไรแบบเนี้ยเราจะเห็นได้เลยว่านอกจากฉากที่เต้นเนี่ยฉากไอ้พวกคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับผมถือโล่ด้วยครับแล้วก็เหมือนถืออาวุธเป็นเหมือนแบบเป็นการ์ดอะไรแบบเนี้ยถือโล่ที่เหมือนกับโล่ของ Captain America นั่นเองครับถือโล่ดูดิโล่วงกลมเหมือนโล่กัปตันยุคใหม่เลย ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ได้นะว่ามันอยู่ในยุคไหนอาจจะอยู่ในยุคโบราณมากกว่ายุคของกัปตันหรือเปล่านะแต่ดูจากเชิงเนี่ยคนถืออาวุธเป็นแบบเป็นหอกอะมันก็น่าจะยุคเก่ากว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าทำไมโล่ของกัปตันถึงย้อนยุคมาก่อนที่มันจะถูกสร้างขึ้นได้เลยครับผมทำไมมันถึงมีมาก่อนล่ะ แล้วดีไซน์เนี่ยเหมือนเป๊ะเลยนะ ก็คือเป็นโล่แบบแถบแบบกัปตันเลย แล้วก็มีดาวอยู่ตรงกลาง หรือว่า Eternal มีพลังข้ามเวลาเหมือนกัน โอ้โห ข้ามมาติ่งฮีโร่กัปตันเอามาสร้างโล่ในอดีตต่ออะไรแบบนี้ แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยสิ่งที่อาจจะช่วยยืนยันได้ว่า ช่วงเวลาที่อยู่ในอินเดียเป็นช่วงเวลาในอดีตก็คืออีกช่วงหนึ่งนะครับผมจะเป็นฉากที่เหมือนฉากของตัวของอีคาริสแต่งงานกับตัวของเซอร์ซีครับก็ดูเป็นสไตล์อินเดียอินเดียก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่อันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะในเรื่องอาจจะเป็นการถ่ายหนังหรือเป็นอะไรก็ได้ทำให้ต้องมีฉากแบบนี้ย้อนมาและการที่เอาโล่แบบนี้มาใช้ก็เพราะว่าคิงโก้เองเนี่ยโอ้อยากเป็นดารามากๆเลยแล้วก็ชอบกัปตันก็เลยสร้างหนังของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เอาโล่ของกัปตันไปใส่ไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดได้เหมือนกันนะเพราะมาเวลก็ชอบทำอะไรแบบฉีกๆออกมาอยู่แล้วถูกป่ะอะไรแบบที่เราคาดไม่ถึงอ่ะแต่2ฉากแรกเนี่ยของการปรากฏโล่ออกมาทั้งโล่คลาสสิกกับโล่วงกลมเนี่ยเป็นของคิงโก้หมดเลยนะครับแต่การปรากฏตัวมาอีกครั้งเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับตัวของคิงโก้แล้วคราวนี้อันเนี้ยน่าจะค่อนข้างชัวร์นะว่าอยู่ในโลกในอดีตนั่นก็คือฉากที่ตีน่าเนี่ยนะครับผมได้ใช้หอกของเธอเนี่ยฟันผ้าจนขาดออกมาในระหว่างที่เธอหมุนตัวเนี่ยเราจะได้เห็นหนึ่งในทหารยามคนหนึ่งซึ่งอันนี้คิดว่าน่าจะมาเหมือนคอยดูเหตุการณ์หรือเปล่านะครับผมถือโล่เอาไว้ด้วยและโล่นั่นลองดูโล่สิครับมันเหมือนโล่กับกัปตันจากยุคโบราณเลยผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่านี่คือยุคโบราณอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมทำไมถึงมีโล่ที่ดีไซน์เหมือนกับโล่ของกัปตันเนี่ยมาอยู่ในนั้นได้ก็เป็นปริศนาอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะเป็นเพราะว่าโล่จริงๆเนี่ยมีมาก่อนอยู่แล้วแต่โล่ของกัปตันเนี่ยลอกแบบโล่นี้มาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะต่อจากนั้นเองมีอะไรโผล่ขึ้นมากับกัปตันอีกอย่างนั้นเหรอครับผมมีโล่ออกมา3อันแล้วนะครับอีกอันนึงเนี่ยคือการ mention ของกัปตันนั่นเองครับผมนั่นก็คือฉากที่เรา Eternal ได้กลับมารวมตัวกันในยุคปัจจุบันและพูดกันถึงอเวนเจอร์นั่นเองว่าในตอนนี้กัปตันโรเจอร์และตัวของ Ironman ไม่อยู่แล้วครับเขาเรียก Captain America ว่ากัปตันโรเจอร์ซึ่งคำพูดของกัปตันโรเจอร์เนี่ยมันคืออะไรมันคือคำพูดที่เรียกกัปตันในยุคแรกๆหรือเปล่าในยุคที่กัปตันเองเนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเท่าไหร่ผมคิดว่ามันดูเป็นคำพูดของคนที่รู้จักกัปตันในยุคโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเองมันก็ไม่น่าแปลกหรอกเพราะว่า Eternal เนี่ยอยู่ตั้งแต่ยุคหินมาถูกไหมผมคิดว่า Eternal เนี่ยน่าจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับกัปตันนะนอกจากการเป็นแฟนคลับอย่างแน่นอนอาจจะเคยแอบมาช่วยกัปตันหรือเปล่านะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้สิ่งที่เรารู้มาก็คือมี4จุดที่เกี่ยวกับ Captain America นะเป็นหนึ่งเลยก็คือโล่ที่โผล่มาในเจ็ตของคิงโก้นะครับผมแล้วก็ในฉากเต้นของคิงโก้แล้วก็ในฉากฟันหอกของตีน่าแล้วก็คำพูดว่ากัปตันโรเจอร์นั่นเองเพราะถ้าพูดว่ากัปตันโรเจอร์มันดูแปลกหรือเปล่าปกติเราจะเรียกกันแต่ Captain America ผมคิดว่าการที่เรียกว่ากัปตันโรเจอร์ของสไปซ์เนี่ยมันต้องมีอะไรที่แบบว่าเป็นนัยยะซ่อนอยู่อย่างแน่นอนครับตอนนี้ก็รู้เพียงเท่านี้จริงๆนะไม่สามารถประติดประต่ออะไรได้เท่าไหร่เลยแต่ก็อยากจะมา mention ให้ทุกคนได้รู้เอาไว้ว่ามันมีอยู่ถึง4จุดเลยนะในตอนนี้ที่เจอมาในอนาคตถ้าตัวอย่างใหม่ออกมาเนี่ยอาจจะมีเพิ่มอีกก็ต้องรอดูกันไปยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงมีข้อมูลเท่านี้จริงๆเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรออกมาอีกรีบทำให้แน่นอนก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นรวม Easter egg รวมจุดสำคัญทุกอย่างมาซึ่งมันเยอะมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ